เคล็ดลับในการยกระดับทีมด้วยเกียร์ 10 ปีกับเกม LINE Rangers ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 3 ชิ้นด้วยกัน โดยค่าเกียร์ทั้ง 3 ชิ้นนี้จะเป็นค่าเกียร์พื้นฐานที่ดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ เริ่มต้นกันที่เกียร์ชิ้นแรกสำหรับเกียร์อาวุธไมโครโฟนปาร์ตี้ครบรอบ 10 ปีที่มีค่า status เป็นพลังชีวิต ลด cooldown และ skill โจมตีโดนแน่นอน โดยเกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์สำหรับใส่สายพลังถ้าหากใส่ตรงสายเราจะสามารถเลือก option ที่ 4 ใส่ค่าต่างๆ ได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น โดยจากสัญลักษณ์ด้านหน้าเราจะเห็นได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของสายพลังหากเราใส่ Ranger ตรงสายเมื่อไหร่ option ที่ 4 เราจะสามารถเลือกใส่ค่าเกียร์ได้เพิ่มเติมมากขึ้น แถมเกียร์ 8 ดาวยังมีค่า skill พัดอย่างห้ามศัตรูใช้ทักษะหรือการใบ้เพิ่มเติมได้สูงสุดถึง 3.5 วิ และหากอยากรู้ว่า Ranger ตัวไหนใช้ได้กดไปที่ skill พัด Ranger ตรงปุ่มนี้มันจะขึ้นแสดงมาทั้งหมดเลยนะครับว่าใน ID เราเนี่ยมี Ranger ตัวไหนที่ใช้กับค่า skill พัดนี้ได้ อย่างของผมครับผมก็จะมีตัวของบราวยมโลกเซลลี่แม่มดบิน แล้วก็โคนี่อามาเทราสึที่ใส่ได้และมี skill นี้อยู่ทำให้เมื่อใส่เกียร์ชิ้นนี้เข้าไป มันจะเพิ่มให้ skill ของ Ranger มีความกล้าแกร่งมากยิ่งขึ้น กดไปดูที่ skill ของเขาใน skill ที่ 1 นะครับผมจะเห็นได้ว่า skill พัดขึ้นอยู่ในหน้า skill ไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับค่า skill พัดใบศัตรูเพิ่มอีก 2.5 วิ เพราะว่าปกติแล้วดั้งเดิม skill ของเขาจะใบศัตรูอยู่ที่ 5 วินาที พอมี skill พัดจากเกียร์ไม10 ปีเพิ่มไปใบทีเดียวถึง 7.6 วินาที ซึ่งเรายมทูตมันโกงขนาดไหนเมื่อได้จับไม10 ปีเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับผมมาด่านนี้ครับลองดูปล่อยไปเรายมทูตเดินเข้าตำแหน่งและใบยิงศัตรูแตกนะครับผม และดูสัญลักษณ์การใบครับ จะติดอยู่นานติดอยู่ทนถึง 7.6 วินาที โอ้โห คือแบบว่าดุดันมาก damage ก็มีใบป่วนศัตรูก็มีแถมมีอัญเชิญยมทูตออกมาขั้นศัตรูด้วยนะครับผมบอกได้รู้ว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องมากเมื่อได้จับใหม่10 ปีนั่นเอง และบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีบราวยมทูตแต่ว่ามีไม10 ปีแล้วจะเอาไปใส่ได้กับ Ranger ทุกตัวเพราะว่า status ดั้งเดิมของเกียร์ชิ้นนี้มันดีมากๆพื้นฐานอยู่แล้วนั่นเองเนาะไม่ว่าจะลด cooldown พลังชีวิต หรือ skill โดนแน่นอนนะครับผมไม่มีความจำเป็นต้องใส่ตรงกับสายพลังก็ได้ ถ้าใส่ตรงก็ทำให้มันเก่งมากยิ่งขึ้นเพราะเราใช้ option ที่ 4 ได้ และก็มีความจำเป็นต้องใส่ให้ตรงกับ skill พัดของ Ranger ที่มีการใบ้ศัตรูก็ได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะนำไปใส่ตัวของบราวอัศวินก็ได้เช่นเดียวกันบราวมายากลก็ไม่มีปัญหา หรือแม้กระทั่งบราวอานุบิสสุดป่วนก็ยังใช้ได้ส สบายๆถัดมาเกียร์ชิ้นที่ 2 หมวก bucket ครบรอบ 10 ปีที่มีค่า status เป็นลดแร่พลังชีวิตและต้าน skill ส่วน option ที่ 4 ของเกียร์ชิ้นนี้จะสามารถนำไปใช้กับ Ranger สายไหวพริบเป็นหลักนั่นเอง และ skill plus ของเขาครับมี buff เพิ่มต้านทักษะอีก 9%เข้าไป หากเราอยากรู้ว่าใช้ได้กับ Ranger ตัวไหนเหมือนเดิมครับ กดที่ skill plus ไปเลยมันก็จะโชว์ขึ้นมาทั้งหมดในดีว่าเรามีตัวอะไรที่หยิบจับไปใส่แล้ว skill plus จะใช้ได้ตรงบ้างนั่นเองนะครับ อย่างของผมเนี่ยถ้าจะให้ใช้งานคุ้มๆหน่อยก็ต้องเอาไปใส่ดาวินชีซึ่ง Ranger ตัวนี้ครับเป็นสายไหวพริบตรงกับตัวของหมวก bucket speed แถมเพิ่มการ buff ทักษะใน skill buff ที่ 2 ของเขาอีกด้วยเนาะปกติดั้งเดิมครับจะ buff เพิ่มไปอยู่ที่ 60% จะเพิ่มไปอีก 9%รวมเป็น 69% โอ้โห คือถึง 70% เลยก็ว่าได้ และหากใครดวงดีหน่อยสุ่มได้ค่าเพิ่มต้าทักษะสูงสุดถึง 18 เปอร์นี่พอเอาไปรวม buff ทีเดียว 78% เกือบ 80 นะครับผม โดยเราจะมาลองใช้กับราวยมทูตที่ถือไม้10 ปีมาด้วย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าดาวินชีจะโหดขนาดไหนนี่ครับผมทั้ง skill copy แถม skill buff ที่ช่วยยมทูตเนี่ยได้รับ heal และยืนถึกยืนนานมากขึ้นแถมได้ buff ต้าน skill เพิ่มเติมไปอีกด้วยทำให้ยืนรับ damage ได้กันแบบยาวๆเลย และหากใครจะเอาไปใส่กับ Ranger ตัวอื่นโดยที่ไม่ต้องเป็นสายไหวพริบหรือว่าไม่ต้องใช้ skill plus ก็ได้เนี่ยบอกได้ว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าค่าดั้งเดิมพื้นฐานมัน 3 ค่าเนี่ยไม่ว่าจะลดแร่พลังชีวิตต้าน skill เนี่ยเหมาะกับ Ranger ทุกๆตัวอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นเซลลี่ไอดอลมันเป็นสายว่องไวท่าแสงแต่เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกัน และเกียร์ชิ้นที่ 3 ชิ้นสุดท้ายกับแหวนทองครบรอบ 10 ปี ซึ่งมี status พื้นฐานดั้งเดิมเป็นหลบ skill ต้าน skill และลดแร่เรียกได้ว่าเป็นค่าเกียร์ที่ดีที่สุดสำหรับเกียร์ช่องตกแต่งเลยก็ว่าได้ โดยเกียร์ชิ้นนี้ครับจะเหมาะสำหรับสายว่องไวเป็นหลักนั่นเองเพราะเป็นสัญลักษณ์รูปสายฟ้าโนส่วน skill plus ของเขาผมเป็นยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่องก็คือล้างอมตะทิ้งไป และหากมี debuff นี้ติดอยู่บนหัวจะทำให้ฝั่งศัตรูไม่สามารถ buff อมตะใส่ Ranger ฝั่งเขาได้ในระยะเวลาที่ debuff นี้ทำงานติดอยู่นั่นเอง ซึ่ง Ranger หลักๆที่ใส่แล้วคุ้มค่าเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างและใช้งานได้ทุก option นะผมก็ตามนี้เลยเนาะไม่ว่าจะเซลลี่ไอดอลบราวอัศวินบราวอาโนวิทบอสพุ่มกับและอื่นๆ โดยผมจะยกตัวอย่างเป็นเซลลี่ไอดอลกับการใช้แหวน 10 ปีอย่างคุ้มค่าเนื่องมาจากว่าใน skill ของเซลลี่ไอดอลเขาเนี่ยมี skill effect ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่อง 4.5 วิ หากเราใส่แหวนเข้าไปมันจะยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่องเพิ่มไปอีก 2.3 วิสำหรับค่าเกียร์ชิ้นนี้ บวกเข้าไปปุ๊บจะกลายเป็น 6.8 วินาที เรียกได้ว่าเกือบ 7 วินาทีที่ทำให้ฝั่งศัตรูไม่สามารถอัพอมตะได้นั่นเอง มาดูกันดีกว่าว่ามันจะเก่งอย่างที่ผมว่าเอาไว้หรือเปล่ามาครับแซลเลเราปล่อยกันไปเลยนะครับ จังหวะนี้มา ดูสินี่ครับผมติดยกเลิกอมตะต่อเนื่องยาวๆครับติดกันรัวๆเต็มหัวฝั่งศัตรูเลยนะไม่สามารถอัพอมตะได้ใดๆทั้งสิ้นนะผมเมื่อโดน skill นี้เข้าไป และเรียบร้อยตายหมดเลยครับสำหรับบอสประจำด่าน และหากใครไม่มี Ranger ที่จะใส่แล้วคุ้มค่าที่สุดแบบนี้เนี่ยก็ไปประยุกต์ใช้กับ Ranger ตัวอื่นๆได้นะดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนพลาดกับเกียร์10 ปีไม่ว่าจะไม10 ปี หรือหมวก bucket หรือแม้กระทั่งแหวนทอง 10 ปีชิ้นนี้ก็ตาม เพราะว่ามันจะเป็นเกียร์สุด rare ที่ยกระดับทีมได้อย่างดีเยี่ยม แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ล่ะ ชอบเกียร์ชิ้นไหนอยากได้เกียร์ชิ้นไหนในเซต10 ปีนี้บ้าง แล้วจะนำไปใส่ตัวอะไรเพื่อยกระดับทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปกันได้เลยนะ